ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
แล้วเหลืออะไรให้หนิงพูดบ้างล่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
รีบไปดูกันดีกว่าค่ะ อุ้ยเพชร
คนสนิทเลยนะคะ
เนี่ยพี่ต้องบอกงี้เขาเป็นดีเจเป็นพิธีกรพี่สนิทมาก
ค่ะ
ตอนนี้สวยเป๊ะมากด้วยล่าสุดยังพาทั้งน้องสาวนะเพื่อนสนิทไปเสริมสวยที่เกาหลีอีกที่สำคัญด้วยว่าเป็นคนไทยคนแรกๆก็ได้นะที่เนี่ยไปดูคอนเสิร์ต
มาส่งเสียงกรี๊ดดังๆ
Blackpink อ่ะจะเป็นใครไม่ได้ดีเจบุ๊กเกอร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์พี่หนิงพี่พีเคสวัสดีค่
ใช่บุ๊
ไหนล่ะน้อง
ะ
กโกะหรือเปล่าเนี่ย
สาวคนสวย
บุโกะคนเดิมเพิ่มเติมคือจึ้งขึ้นค่ะ
บุโกะพี่หนิงขออะไรได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ช่วยพาอาจารย์เป็นหนึ่งไปแบบ modify ให้เป็นบุโกะอย่างนี้บ้างได้ป่ะ
อาจารย์เขาอยากไปหรือเปล่า
เขาอยาก
เคยบอกเขาหลายรอบแต่เขาไม่ไปเขากลัวเจ็บ
ท่านผู้ชมเราให้บุ๊กโกะสวยคนเดียวดีกว่าค่ะเธอ
เดี๋ยวก่อนพี่ถามก่อนยูไปดูคอนเสิร์ต Blackpink มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เกาหลีเลยเฮ้ย
ใช่ค่ะ
คุณบัตรที่คุณไปนั่งดูเห็นเขาบอกว่าเป็นแสนเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ใช่
คือบัตร resale ราคาเป็นแสนถูกต้องค่ะ แต่บุโกะได้มาไม่ถึงแสน ได้ในราคาดีเพราะว่า
คุณนั่งติดขอบเวทีเลยนะ
ใช่ค่ะติดเลย ก็คืออย่างที่บุโกะบอกว่า พิเศษของบัตรที่ได้ไปดูเนี่ยนะคะเป็นบัตร resale ที่ซื้อต่อจากเพื่อนเกาหลีนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นบัตรที่ใกล้เวทีเลยที่เห็นเนี่ยนะคะชิดเลย
คุณแล้วน้องๆอ่ะเขาได้รู้ไหมโดยเฉพาะลิซ่าเขารู้ไหม
เราตะโกนเราตะโกนเราบอกว่า Blink from Thailand เราตะโกนเราเรียกเลย
เขารู้ไหม แล้วเขารู้ไหมว่าคุณเป็นบุโกะอย่างเงี้ยเขารู้ไหม
บุโกะไม่รู้ว่าอาจจะไม่รู้หรอกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนไทยหลายๆคนรวมถึงแฟนคลับต่างชาติเยอะ เราก็เป็นบลิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับแบ็คพิงแล้วก็เป็นบลิงคน
อืม
อ๋อ
ไทยที่เราชื่นชอบเพราะบุโกะอย่างที่รู้อยู่แล้วบุโกะเป็นทั้งบลิง
อ่า
เป็นทั้งอาร์มี่ชอบ BTS ด้วยชอบแบ็คพิงด้วย
ค่ะ
เวลามีคอนเสิร์ตถ้าเกิดทำได้ ถ้าซื้อตั๋วได้เราจะไปไม่ว่าจะไกลแค่ไหน
เดี๋ยว
ตอนของ BTS บินไปอเมริกามา2รอบก็ไปมาแล้ว
นี่เดี๋ยวคอนเสิร์ตที่ไทยแบล็คพิงค์อ่ะพี่ไปด้วยได้ป่ะ
ได้เลย
หนิง
ได้เลย
ฮะ
เอาจริงที่พี่นั่งเงียบๆอย่างเงี้ยเพราะพี่รู้จักบุ๊กโกะมาเป็น10
ทำไมอ่ะ
ปีอะจะบอกว่าบุ๊กโกะวันนี้อยู่สวยมากเลยนะ
เขา
โอ้
เว้ย
สวยทุกวัน
โหขอบคุณ
ไม่ใช่
พี่พีเค
มากพี่พีเคค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนิงต้องเข้าใจพี่จัดรายการกับเขาที่ A-Time เนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงบุ๊กโกะมาตลอดแล้วจะบอกว่าวันนี้หน้าอยู่เป๊ะมากเลยนะ
คือบุโกะต้องบอกว่าจริงๆแล้วอยู่กับพี่พีเคมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ
ใช่
วันที่ทำงานอีเวนต์แรกๆเลยพี่พีเคจำได้เป็นงานเขาดาว
เออ เออ
พี่พีเคก็เป็นคนแนะนำการใช้ชีวิตในวงการหลายๆอย่าง
เออ
ใช่
ให้เก็บเงินให้ซื้อของเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ขาพี่หนิงขาเพราะฉะนั้นพี่พีเคก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของบุโกะตั้งแต่วันแรก
เออ
แล้ว
ตั้งแต่อ้วนๆเลย
วันนี้หน้าอยู่หุ่นอยู่เป๊ะมากจริงๆนะเว้ยพี่
ค่ะ
ไม่
แบบ Amazing มากอ่ะ
พี่รู้ป่ะเขานี่นะถ้าเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เรื่องความสวยความงามมงต้องลงเขาเพราะล่าสุดเขาไม่ได้พาตัวเขาเองไปทำสวยอย่างเดียว
อืม
ขอคุยหน่อยอยากรู้เรื่องความสวยคุณพาดีเจดาด้าไปทำสวยเหรอ
ค่ะ พาน้องสาวแล้วก็ดาด้าไปด้วยอย่างน้องสาวอย่างที่บอกว่าทำหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอย่างโบราณเนี่ยทำทุกอย่าง
ไปทำอะไรกัน อ๋อ
ทำมาใช้เวลาประมาณ4 ปีกับ5 ปีก่อนเปิดตั้งแต่ตัวเขาอ้วนๆในเห็นในรูปเห็นไหมคะ
บุ๊ กพี่ไปทำอะไรได้อีกบ้างไหม
พี่สวยเป๊ะอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมทำแค่ผิวเหมือนดาด้า
หนิงทำใจเถอะเพราะมันเคยช้ำมาก่อน
ไม่ใช่อยากรู้เอาเดด้าไปทำอะไรไปทำผิว
พี่ดาด้าไปทำผิว
เฮ้ยดาด้าทำอะไรอ่ะ
ผิวเหรอ
ใช่ค่ะเพราะ
ผิวทำได้เหรอบุ๊คโกะ
ผิวทำได้ค่ะอย่างที่บอกว่าศัลยกรรมมาทำได้หมดนะทำได้ทุกส่วนเลยแต่มันมีบางส่วนที่ศัลยกรรมก็ทำไม่ได้เพราะอย่าง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ที่บุโกะบอกว่าเราเองอะ
อะไรอะไรศัลยกรรมทำไม่ได้
อะไรอะ
หนิง
คืออะไร
มี
มันพูดไม่ได้ออกทีวี
คืออะไร
หนูไม่ทำจีมีไงหนูไม่ทำ
หนูทำยัง
หนูจะเก็บเอาไว้
อ๋อหนูยังมีอยู่เหรออ๋อโอเค
ใช่แต่ประเด็นที่หนูจะบอกก็คือว่าต่อให้รูปร่างหน้าตาส่วนสัตว์ข้างนอกดูแลได้แต่อย่างที่บอกว่าลำไส้ของเรามันศัลยกรรมไม่ได้ต่อให้
อ่า
ค่ะ
ไปทั้งจะใครจะไปตัดกระเพาะใครจะไปตัดหนังหน้าท้องของบุโกะทำมีดทักหรือจะไปกระชากหน้าแต่ว่าลำไส้ของเรามันศัลยกรรมไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวช่วยในการดูแลทั้งหมดอย่างบุโกะเนี่ยอย่างรู้อยู่แล้วบุโกะเป็นพรีเซนเตอร์
จริง อืม
Glow X Fiber Fit
อืม
อืม
ซึ่งเป็นไฟเบอร์ของดร.จิวซึ่งโด่งดังและไว้ใจได้ทางด่วนพระราม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
9บิลบอร์ดใหญ่โต
เห็นแล้ว
เห
นั่นน่ะนะ
ใหญ่
็นสุด
ฮะ
มาก
ใช่เพราะฉะนั้นตัวช่วยในการลดน้ำหนักของเราในที่ดีก็คือตัวนี้
ยอด
อืม
อืม
บุโกะเนี่ยลองมาทุกวิธีแล้วทำมาหมดแล้วออกกำลังกายบุโกะก็ออก
อ่า อ่า
ค่ะ
กินอาหารให้ครบ5 หมู่
ใช่
กินคลีน
จ้างเทรนเนอร์เดือนละ 4-5 หมื่น
อืม
ได้ผลจริงแต่ว่าระบบขับถ่ายพี่พีเคพี่หนิงคุณผู้ชมขาเคยไหมคะที่ไม่เคยถ่าย5วันติด
อืม
โอ
พี่เป็นอาทิตย์
ๆบุโกะเคยแล้วและส่งผลอะไรปากเหม็น
้
อ่า
ตัวบวมพุง
อืม ใช่
อ่า
ป่อง
ใช่
มันทำให้ร่างกายของเราดูไม่กระฉับกระเฉงผิวพรรณดูหมองคล้ำ
อืม
อ
ไม่สะอาด
อือฮึ
ืม
และสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเราเนี่ยนะคะมีระบบขับถ่ายที่ดี
อืม
จากภายในสู่ภายนอกหนึ่งคือพอเวลาที่ร่างกายเราเนี่ยมีระบบขับถ่ายดีมันส่งผลถึงภายนอกผมผิว
อืม เออ
ตัวจะแต่งตัวอะไรก็สวยแ
เออ
ค่ะ
ละสิ่งที่สำคัญอย่างโบราณอย่างเงี้ยนางทำศัลยกรรมมา
ใช่ อ่า
นอนบนเตียงนานๆอ่ะเวลาลำไส้เราไม่ได้ขยับตัว
อ๋อก็ต้องทานอาหารเสริมใช่ไหม
มันก็อึยากหมอเองก็ยังแนะนำให้ทานไฟเบอร์
เออ
งั้นพี่ถามเลยว่าตอนนี้หน้าของบุโกะเนี่ยมีทั้งสีเหลืองสีแดงมันต่างกันยังไงอะ
สองสีนี้อย่างที่บุโกะบอกนะคะ Glow X Fiber Fit เนี่ยมี 2 รสชาติอันนี้คือ
จ้ะ
Lemon Manuka Honey
ค่ะ
เออ
อันนี้คือ Mixed Fruit Punch สีแดง ในกล่องนี้นะคะใน 1 ซองเนี่ยมีผงผักกว่า 20 ชนิด ซึ่งดู
เออ
อืม
ได้เลย ซึ่งจะให้เรารับประทานผักและผลไม้เนี่ยนะคะต่อวัน 20 กว่าชนิดเนี่ย
อืม
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะในแต่ละวันพี่พีเคพี่หนิงอาจารย์เราวิ่ง
อืม
ค่ะ
งานในแต่ละวัน เราเป็นคน enjoy eating อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องกินอย่างมีความสุขเพราะบุโกะ
อืม
อืม
ก็รีวิวอาหารด้วยทำรายการอาหารด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นในตัวช่วยในการมีระบบขับถ่ายที่ดีเนี่ยก็ต้องมีไฟเบอร์ตัวนี้
อืม อื
ซึ่งแน่นอนไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเขามี
ม
4 Synergies คือนวัตกรรมใหม่ เป็นไฟเบอร์แบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำมีทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติก
อื
อืม
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีจุลินทรีย์ตัวดีเคลียร์โล่งของลำไส้ทานวันละหนึ่งซองเนี่ยไม่ปวดบิด
ม ค่ะ
แต่อย่างเราเนี่ยเป็นสาย
อ่า
กินเยอะ
กินเยอะ
กินบุฟเฟ่ปาร์ตี้บ่อยอย่างพี่พีเคอย่างที่เรารู้
อืม ใช่ใช่
อ่า
ก็ทานวันละ2 ซองก่อนนอน
ค่ะ
สบายๆง่ายๆไม่ต้องกลัวว่าตื่นเช้ามาจะปวดบิดหรือเปล่า
อืม
เคลียร์โล่งจบที่สำคัญคือตื่นเช้ามารื่นปืดรื่น
อ๋อ
ไม่แล้วเป็น
ปืด
ลื่นปื๊ด
เวลาไม่บอกบางคนทานไฟเบอร์บอกไม่เป็นเวลาคืออันนี้คือรอบเดียวเสร็จจบก็คือจบถูกป่ะไม่กระปิดกระปอยระหว่างวันใช่ป่ะ
คือตัวนี้ใน1ซองไฟเบอร์เนี่ยอย่างที่บอกว่ามีผงผักกว่า 20 ชนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนนอนฉีกชง1ซองเลย
อืม
อืม
สำหรับวันปกติที่เราไม่ได้มีปาร์ตี้หรือกินเยอะ
อืม
อืม
แต่ถ้าวันไหนคุณจัดหมูกระทะ
อืม
หรือว่าคุณปาร์ตี้กับเพื่อนเยอะๆอย่างที่บุโกะชอบทำเนี่ย
<laughs>
อืม
ก็จัดไปเลยครับบุโกะกินอ่ะวันละ2ซองจริงๆสำหรับตัวบุ
อ่า
ก็คือทั้งแดงและเหลืองคู่กัน
โกะเอง คือจะกินแดงก็แดงได้เหลืองก็เหลืองได้ถ้าวันไหนอยากจะสดชื่น mix fruit punch รสผลไม้
อืม
ค่ะ
แต่วันไหนอยากจะสดชื่นแบบเปรี้ยวๆก็นี่เลยเลมอนมูนูก้าฮันนี่
อ่า อ่า คือง่ายๆว่าคุณสมบัติเหมือนกันต่างกันแค่รสชาติ
เข้าใจ
ถูกต้องรสชาติแตกต่างกันแต่คุณสมบัติดีเหมือนกัน
อ่า
อันนี้
เพราะช่วยให้ระบาย
ไม่ยุ่งยากนะฮะ
พวกผมกินอยู่แล้ว
บุโกะเนี่ยทานตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นตัวนี้ด้วยก่อนที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยซ้ำทานตั้งแต่
ค่ะ
อ่า
เป็นกล่องสีเงิน
อืม
ทานตั้งแต่เป็นตัว tester
ค่ะ
พอทานเสร็จแล้วเนี่ยถึงได้เป็นพรีเซนเตอร์เพราะทานจริงๆ
อ่า
จากวันนั้นรูปร่างยังไม่ได้ฟิตเท่าวันนี้บุ๊กวันนี้บุโกะกล้าโชว์ได้เลยว่ามันฟิต
อ่ะ
จ้
จริงๆนี่
โอ๊
าโอ้
ย
ย
โอ๊ย
นอกจากออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่
เออ
อ่า
ดูแลตัวเองแล้วสิ่งที่สำคัญคือมีตัวช่วยดีอย่าง
ค่ะ
Glow X Fiber Fit ตัว
จริง
ใช่
นี้ค่ะ
เห็นบอกว่าแฟนคลับก็ทานกันหมดเลยเหรอแฟนคลับบุ๊กเหรอ
น้องทานด้วยไหม
น้องสาวทานแฟนคลับทานอย่างน้องสาวแนะนำให้ทานอยู่แล้วเพราะว่านางออกกำลังกายยากเพราะว่า
เออ
ค่ะ
อ่า
ศัลยกรรมมาระบบขับถ่ายสำคัญส่วนแฟนคลับเห็นแล้วตั้งแต่วันแรกที่เราทาน
อ่า อ่า
มาเป็นพรีเซนเตอร์วันแรกออกรายการแรกออกรายการ1รายการ2 รายการ3เห็นการเปลี่ยนแปลงเขาก็ไปทำตามเขาก็ไปซื้อ
อ่า
Go X Fiber Fit เนี่ยมาทำตาม
อืม
ตอนแรกเขาบอกเลยว่าเขามีปัญหาเรื่องรูปร่างมันไม่ฟิตมันย้วยแต่พอทานเข้าไปปุ๊บช่วยออกกำลังกาย
อ่า
ค่ะ
ดูแลอาหาร
อืม
มันทำให้ไซส์เขาเปลี่ยนแล้วฟิตขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแบบอย่างน้อยเวลาที่เราจะเลือกทานอะไรเนี่ยถ้าเราเลือกทานอะไรที่มันดีๆอ่ะคุณผู้ชม
อ๋อ เออ มันก็ผลดีเนาะ
พี่หนิงอาจารย์พี่พีเค
อืม
จะเอาเข้าปากเราแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องไว้ใจได้และสิ่งที่สำคัญคือมันเป็นไฟเบอร์ของดร.จิลซึ่งอยู่กับเมืองไทยมายาวนานมากไว้ใจ
อืม อืม อืม
ดรจิวทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
ได้
นี่
ใช่
แต่
พูดซะจนเราอยากได้โปรโมชั่นดีๆเลยอ่ะเออ
ก็ใช่สิบุโกะถ้ามาคุยแซ่บ Show โปรโมชั่นอย่าให้พี่เสียใจนะเอาดีๆ
บุโกะจะไม่ทำให้คุณผู้ชมนะคะที่ดูบุโกะอยู่และเป็นไอดอลของหลายๆคนเนี่ยเสียใจเลยวันนี้ Glow X Fiber Fit ซื้อ
อ๋อ จ้า จัดเลยจ้า
1 แถม
ค่ะ
1 ในราคา 890 บาทจากปกตินะคะ
บ้า
อืม
โห
ใช่ 1,780 บาท
เย
จัดไปเลย
้
ซึ่งในกล่อง
เท่ากับ ในกล่องมีกี่ซอง
ปกติแล้วนะคะ 1 แถม 1 รวมทั้งหมด 20 ซอง
อ่า
ค่ะ
20 ซองนี้ถ้าหารเฉลี่ยต่อวันตกวันละแค่ 44 บาท 50 สตางค์
อ่า
ซื้อสลัดกล่องหนึ่งยัง 50 บาทเลย
อ่ะจริงจริง
อ่า
ราคาประหยัดสบายกระเป๋าจับต้องได้จากปกตินะคะอย่างที่บอกเลยวันนี้บุโกะให้โปรโมชั่นแบบคมๆจัดเต็มที่คุยแซ่บ
อืม
Show 1 แถม 1 ในราคา 890 บาท
ไม่แต่ว่าทางทีมงานเขาบอกว่าขอจำกัดนะคะคุณผู้ชมค่ะบ้านหนึ่งเนี่ยให้แค่3ชุดเท่านั้นเพราะว่า บุ๊คโกะไปออกรายการแล้วถ้าจัดโปรโมชั่นแบบนี้ถ้ากวาดกันไป10ชุดมันจะไม่พอ
จริงจริงจริง
คือต้องบอก
บ้านละ3 ชุด
จริงๆพี่หนิงพี่พีเคคุณผู้ชมค่ะให้บ้านละ3เซตก็คือ1 LINE add เวลา add มาให้สิทธิ์คนละ3เซต
ค่ะ 3เซต
เท่านั้นนะคะ
ในราคา 1 แถม1
เท่านั้น
890 บาทจากปกติ 1,780 บาท
อ่ะ
และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทย
งั้นต้องบอกนะครับว่า Line เนี่ยคือ @glowx glowx นะครับผมหรือว่าโทร 021146444 หรือว่าติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศดังที่บุ๊กกบบอกได้เลย
ค่ะหรือว่าสแกน
ใช่
QR code นะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วก็ทักสติกเกอร์ไลน์ไปเลยนะคะเดี๋ยวจะมีคนคอยตอบนะคะ
หน้าจอ ใช่เนี่ย
รีบๆกันนิดนึงเพราะว่าของไม่ได้มีเยอะนะ
ของไม่ได้มีเยอะจริงๆนะคะขอย้ำอีกนิดนึงค่ะพี่หนิง
จ้า
ได้เลยค่ะ
ค่ะ add ไลน์เลยนะคะ @glowx glowx หรือ 02 114 6444 หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยตอนนี้กระแสดีมากเพิ่งไปพบตัวแทนเชียงใหม่มา
ค่ะ
แตกเลยมีเท่าไหร่หมดเกลี้ยงเพราะของเขาว่าขาดตลาดจริงๆและของดีจริงๆค่ะ
อืม
เอาย้ำอีกทีนะครับในมือบุ๊กโกะตอนนี้นะคือซื้อ 1 แถมอีก 1 จากปกติเนี่ยพันกว่าบาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่ 890 บาทแค่นั้นเองนะครับ 02 114 6444 หรือว่า Line @glowx ทางบ้านบอกบุ๊กโกะยืนโชว์หุ่นหน่อยซิว่า
โชว์หุ่นเนี่ยนะคะนี่นะคะ
จากไฟเบอร์ฟิตแล้วเป็นไงก็
Glow X นะคะ Fiber Fit นะคะ1แถม1ในราคา890 บาทจากปกติ 1,780 บาทวันนี้ให้บ้านละ30เท่านั้นนะคะ add ไลน์มาค่ะ GLOWX Glow X หรือโทร 02 114 6444 หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
บุโกะเอาย้ำอีกทีเหมาะกับใครที่กินได้บ้างใคร
คือต้องบอกก่อนว่า Glow X Fiber Fit เหมาะกับทุกคนที่อยากดูแลตัวเองเรื่องระบบขับถ่าย
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่มีระบบขับถ่ายยากซื้อทานเลยวันละ1ซองนะคะหรือถ้าเกิดปาร์ตี้หนักๆอย่างบุโกะจัดไปเลย2ซองก่อนนอนรับรองเลยว่าเคลียร์โล่งลำไส้ของเราสะอาด
ค่ะ
Fit and Firm สวยสวยจบครบใน Glow X Fiber Fit ค่ะ
เย้ อ่ะ 021146444 หรือว่า Line @glowxglowx นิ้งขอโปรโมชั่นอีกหนึ่งที
คุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นบอกแล้วว่าจำง่ายๆ1แถม1กันไปเลยนะคะในราคาเพียงแค่890 บาทและที่สำคัญบ้านหนึ่งให้แค่3เซตเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะย้ำอีกสักครั้งขออนุญาตนะคะ1แถม1ปกตินะคะอย่างที่บอกว่ากล่องหนึ่งก็780
ค่ะ
บาทแล้ววันนี้1กล่องแถม1กล่องในราคา890 บาทจากปกติ 1,780 บาทให้บ้านละ3เซตเท่านั้นนะคะและสิ่งที่สำคัญนะคะ1แถม1นะคะได้ทั้งหมด20ซองตกซองละ44
ค่ะ
บาท 50 สตางค์หารเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งนะคะถูกกว่าสลัดกล่องหนึ่งราคาสบายกระเป๋าไปหาซื้อเป็นเจ้าของกับตัวแทนทั่วประเทศก็ได้ค่ะตอนนี้ขายแล้ว
เอาย้ำอีกทีนะครับ 021146444 หวังว่าคงทันนะครับ หรือว่า Line @glowx glowx หรือว่าสแกน QR Code หน้าจอก็ได้บุ๊กโกะ
จ้า
ดีใจด้วยนะ ยิ่งเจอยิ่งสวยขึ้นทุกวันขอบคุณบุ๊กโกะ
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่สวย
มาก
ขอบคุณค่ะ
จริงๆสวยจริงๆค่ะ
ๆอ้าว
ดูรายการคุยแซ่บ Show เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ